ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth จะหวานให้จุกอกตายหมากคนจริง ฉะเกรียนคีย์บอร์ด เปิด IG Anti MK อีกแล้วอะ
คือจะบอกว่าบางทีคนบางคนก็แบบเห็นคนรักกันก็แบบอิจฉาเขาอะไรอย่างเงี้ย
อิจฉาริษยาใช่ไหมคุณผู้ชมเคยเป็นอย่างนี้เคยมีอารมณ์ไหมแต่ถ้าอิจฉาเพื่อนแบบอิจฉาแบบแต่ไม่ได้ริษยา
เออ นะ คือแบบ น่ารักน่ารักอ่ะเออเอออิจฉาอิจฉาแบบ
ถ้าอิจฉาบวกกับริษยาเมื่อไหร่นะ
หมั่นไส้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบมัน บรรลัยเกิดเลยนะ
เออนะ
ไฟในตัวเรามันจะแบบว่า อย่างนี้เลยนะพูดเลย
อีกทีซิขอกล้องใกล้ๆ
อิจฉา ริษยา
<laughs> ยอมยอม
ใกล้ไป
ยอมแล้ว
บางทีก็ใกล้ไป
อย่าริษยาอย่าริษยาฉันเลยนะ
ไม่เคยริษยาเธอ
ทำไมล่ะ
เอ้าก็ฉันก็สวยเหมือนกัน
เดี๋ยว
ช่องทางในการขอเพลงนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอระหว่างนี้เราก็จะเมาส์รอผู้ชมนะฮะอยากให้ผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดเพลงไปพร้อมๆกับเรานะฮะทุกๆช่องทางตามนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
SMS นะฮะหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ Facebook นะครับแล้วก็ทางไลน์ด้วยนะฮะคุณผู้ชม เรื่องราวมันมีอยู่ว่า
อืมว่า
ไอ้ อะไรนะบ้าน MK ของเขาเนี่ย
อืม
ก็เป็นบ้านที่เป็นแฟนคลับเป็นติ่งของทั้งคุณหมากและก็คุณคิม
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีคนชอบแล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดา
อืม ใช่ค่ะ
หยินและหยาง มีคนชอบมีคนไม่ชอบ
อืม ค่ะ
อันนี้จังเขาว่ามาอย่างนั้น
เออเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราที่อยู่บนโลกวันนี้แล้วจะไม่มีใครไม่ชอบเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่ก็อย่าให้มันมากจนเกินไปเอาแบบพอหอมปากหอมคอพอนะ
นะฮะ อืม อ่า อื ม
อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะคะซึ่งเส้นทางรักของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่แบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบมาตั้งแต่แรกใช่ไหมก็มีข่าวนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเนาะก็อย่างที่คุณเฟรนชิพบอกไปนะคะก็คู่ของคุณหมากปรินกับคุณคิมเบอร์รี่เนาะซึ่งก็เจออุปสรรคต่างๆมากมายในตั้งแต่ตอนแรกที่คบกันเลย
อืม ใช่
และจนมาถึงปัจจุบันก็ยังไม่วายนะคะล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ควงคู่กันไปสวีวีวีสวีทนะคะ <laughs> ที่ญี่ปุ่น
สวีทสวีวีวี เออ
พอไปก็ไม่วายเจอเรื่องทำให้หงุดหงิดใจอีกแล้วนะคะซึ่งจู่ๆก็มี IG ที่สร้างขึ้นมานะใช้ชื่อว่าหมาก
นี่ไง
love คิม fake นะคะแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็มีบรรยายนะคะว่าทุกสิ่งที่พี่หมากทำเนี่ยทำให้คิมอ่ะคุณทำกับแฟนเก่าหมดแล้ว
อืม
ซึ่งคิมเนี่ยก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรกับผู้หญิงคนอื่นหรอกนะอยากกินของเหลือก็แล้วแต่นะคะ
อืม ชีวิตนี้พี่อยากจะบอกว่า
มีใครบ้างที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนใช่ไหม
ถูกถูกต้องถูกต้องไม่นั้น ก็กินเดนกันมาทั้งนั้นเลยเหรอวะเธออย่าไปคิดจบคือจบ
<laughs> ใช่ ดูแล้วเหมือนอยากจะเอาคืนนะ
จบคือจบ
ถ้าพูดแบบนี้เหมือนแบบอยากได้หมากคืนหรือเปล่า
คือ หมาก love คิม fake ที่ใช้ชื่อ IG แล้วมีข้อความอย่างนี้เนี่ยเป็นแฟนเก่าของอีหมากหรือเปล่า
เนี่ยกำลังคิดอยู่เป็นแฟนเก่าแล้วอยากได้คืนหรือเปล่า
อันนี้เดาเล่นๆเดาเล่นๆไม่ได้
อืม
รู้เรื่องรู้ภาษาแล้วเดาเล่นๆเธอห่วงก้างหรือเปล่าหรือว่าไง
เออ อืม ประมาณนั้นแหละคุณเอ๋ย
ห่วงของอร่อยหรือว่าไง
อืม <laughs> เออนะ
หลังจากที่ Instagram นี้เปิดตัวนะฮะ FC ของหมากคิมอันนี้ FC ตัวจริงนะ
อ่า
ได้เข้าไปต่อว่าแอดมิน IG นี้อย่างล้นหลามเหลือเกินนะฮะโอ้โห แต่คนที่ต่อว่าได้จัดจ้านที่สุด จนแฟนคลับต้องปรบมือให้รัวๆเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกหมากปริญ
อืม ค่ะ
ผู้ที่ถูกกล่าวถึงโดยตรงนะฮะที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ว่า
ว่า
ไม่ต้องเสี้ยมหรอกครับน้องคิมเขารับรู้และโตพอและคิดอะไรคิดว่าอะไรอะไร มันคืออะไร
อืม
ขาดความรักหรือเปล่าครับ
เออ
อยากให้คนอื่นทะเลาะกันเนี่ย โลกนี้มีความสวยงามครับ ออกจากพื้นที่มืดๆเถอะครับ
อืม
อย่าให้เห็นความสวยงาม
ความดีบ้าง
อยากให้เห็นความสวยงามความดีบ้างนะครับ
แล้วก็ความดีบ้างเออ
บรอเป็นห่วงครับ
อืม
ผมจะไม่บล็อกคุณนะ มองดูความสุขของผมต่อไปเรื่อยๆแรงอะ
เจ็บนะ
เฮ้ยเธอ
เออเจ็บนะจริงๆนี่ข้อความนี้ไม่ได้มีคำหยาบเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เจ็บนะคุณ
อย่าไปบล็อกใครนะเธอจำไว้ ถึงแม้ว่าจะเลิกกันเธอก็ไม่จำเป็นต้องบล็อก
ฉันบล็อก
เพราะเธอเอาเว้ย
<laughs> ฉันอะบล็อก
แต่ เอาเหรอ
เออ
ทำไมเธอต้องบล็อกแล้วไม่เข้าใจ
คือมันแล้วแต่มุมมองไงอะอย่างพี่หมากเนี่ยโอเคแหละที่
อ่ะจบไปแล้วนะเรื่องราวของคุณคิมคุณหมากนะเขาออกมาตอบแล้วอ่ะต่อสิ
ค่ะ ต่อเรื่องพี่หมากหรือต่อเรื่องของฉัน
อ่ะเรื่องเธอไง
<laughs> เอาเหรอ
เรื่องพูดถึงบล็อกไงเพราะว่ามันเข้ากับข่าวพอดีไง
เออคือถ้าพูดถึงเรื่องบล็อกอะจริงๆแล้วไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแต่มีความรู้สึกว่า
จะได้หลายมุมมอง
ไม่รับรู้หรือไม่ให้เขารับรู้เราแล้วเราไม่รับรู้เขาดีกว่า เพราะว่าคุณจะบอกว่าคนเราถึงแม้เลิกกันบางอย่างที่เราไปเห็นแล้วเราเคยรับรู้หรือเราเคยเจอมาเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้กับคนนี้แล้วก็ทำกับฉันด้วยเหรออะไรอย่างนี้นึกออกไหม
อ้าว อ๋อเหรอ
เออมันจะมี feel อย่างนี้ไม่นั้นข้อความเมื่อกี้ไม่เกิดขึ้นหรอก
ฉันเฉยๆมาก
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาทำทุกอย่างกับคิมเนี่ยคือเคยทำกับแฟนเก่าแล้วอะนึกออกไหมคือก็น่าจะไปส่องจนรู้ไงนึกออกไหมเพราะนั้นคือเราตัดทุกอย่างดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องไปรับรู้อะนึกออกปะ
เออ อืม
หรือถ้ามีอีกมุมนึงคือรับรู้ได้แต่เหมือนเป็นการแสดงความดีใจหรือมีความสุขกับไปพร้อมๆกับเขาที่เขามีรักใหม่เราก็มีรักใหม่ของเราแล้วก็เหมือนต่างฝ่ายต่างอยู่แต่ว่าโอเคเราชื่นชมความรักของเขาได้เขาชื่นชมเราได้
เจอกันทักกันคุยได้
อ่า
เออไม่เป็นไร
มีสองแบบเออถ้าเลิกกันแบบด้วยไม่ดีก็บล็อกมันเลย
ใช่ไหมฮะ บอกแม่ง <laughs> แม่งเลย
<laughs> ไม่ได้เป็นคนแรงนะคะ แต่ถ้าเลิกกันไม่ดีก็บล็อกแม่งเลย อุ้ยเสียงหัวเราะเธอนี้แบบว่า
ไม่แต่คนบางคนที่ฉันรู้จักอันนี้ที่ฉันไม่
<giggles> เธอไม่ต้องบอกว่าใครรู้จักหรอกเธอเองนั่นแหละ
ส่วนตัว เขาไม่เคยบล็อก ไม่ใช่เขาไม่เคยบล็อกคนอื่นเลยนะสมมติเลิกกัน
จริงเหรอ
คนอื่นบล็อกเขา
อ๋อ คือไม่จำเป็นต้องเสียเวลามาบล็อกฉันหรอกค่ะ
เอ
เพราะว่าฉันบล็อกเธอแล้วอะไรอย่างนี้เออ
อ ใช่อย่างเช่นคุณหมากที่เขาบอกเนี่ยเขาจะไม่บล็อกนะ
อืม
เหตุผลที่จะไม่บล็อกก็เพราะว่าเขาต้องการให้คุณเนี่ยได้เห็นว่าเขามีความสุขแค่ไหน
ใช่ คือเขามั่นใจว่าเขาแบบโอเคอ่ะ
คุณไม่ได้ มีส่วนได้ส่วนเสีย
เออ
ในชีวิตของเขาเลยไอ้ข้อความหรือว่าเพจ
อืม
IG anti MK ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของจิตใจแล้วก็ในส่วนของเขารักกันเลย
ค่ะ
เขาจับมือกันแน่นพอนะคุณผู้ชม
ใช่คุณ
เพราะนั้นเปลี่ยนเถอะปิดไปเถอะ
อย่างที่เขาบอก <chuckles>
มาแอนตี้กูดีกว่า
เออ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาจะแอนตี้เธอทำไม
ไม่รู้รำคาญปากฉันมั้งอารมณ์เสียจังอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ เฮ้ยจริงๆ ฉันจะบอกว่า friendship เนี่ยไม่น่ารำคาญเลยนะน่ารักออก
ทำไม ขอบคุณค่ะ
ทำให้คนที่แบบว่าเครียดๆหัวเราะได้อะไรอย่างนี้ อัน
เหมือนสั่งได้
นั้นไม่ใช่แล้ว อันนั้นไม่ใช่แล้ว
<laughs> อารมณ์เสียจัง
อันนั้นน่าจะไปจีบตากล้องแล้วล่ะ
ใช่ไหมฮะข่าวหมากจบไปแล้วนะขอบคุณกันด้วยข่าวนะฮะเราหยิบภาพมาจากไอศกรีม
<giggles> ค่ะ อืม <laughs> อินสตาแกรมเออ
อินสตาแกรมไอศกรีม
เดี๋ยวฉันแก้ให้ก็ได้ เออ <giggles>
นะฮะของคุณหมากปริญนะฮะแล้วก็คุณคิมเบอรี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณเนยด้วยนะฮะ
แล้วก็คุณเนยด้วยคุณเนยโชติกา
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง